นิยายเสียงหวานล้ำข้ามมิติผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่ ยี่สิบเก้า ข่าวลือ อินทุออนพาสามพี่น้องมานั่งที่ใต้ต้นไม้ไม่ไกลจากตัวบ้านแล้วบอกให้ทั้งสามนั่งลงก่อนจะเล่าเรื่องข่าวลือทั้งหมดให้ฟังแม้ปกติบอดี้การ์ดสาวผู้นี้จะวางตัวนิ่งสงบแต่ตอนนี้แววตากลับแฝงแววกังวลที่ไม่อาจปิดบังได้ มีข่าวลือแพร่กระจายอยู่ในแอปเมเปิลแอปโซเชียลของเมืองอรุณานครอินทุออนเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบเกี่ยวกับขนมของพวกเธอว่ามีสารสังเคราะห์บางอย่างปนเปื้อนอยู่ในวัตถุดิบทำขนมเพราะมีโรงงานไม่ไกลจากป่าหลังบ้าน ฮะจำปีร้องออกมาทันทีดวงตากลมโตเบิกกว้างด้วยความตกใจแต่พวกเราไม่เคยได้ยินว่ามีโรงงานอยู่แถวนี้มาก่อนเลยนะคะ ไม่มีโรงงานอยู่แถวนี้แน่นอนค่ะเพราะที่นี้ห่างไกลความเจริญมากการมาตั้งโรงงานไม่คุ้มค่าเลยค่ะกาสลองรีบเสริมจำปี นนทรีหันไปมองพี่สาวกับน้องสาวใบหน้าเต็มไปด้วยความเครียด มันเกิดจากอะไรครับพี่ออนใครกันที่เริ่มข่าวลือนี้ อินทุออนสบตาเขานิ่งๆตอนนี้ยังไม่รู้ชัดเจนว่าใครเป็นคนเริ่มแต่น่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มที่มีเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการทำลายพวกเธอทั้งสามที่ทำให้เกิดรสชาติรสหวานพวกเขาพยายามยับยั้งรสชาตินี้ก่อนที่มันจะกลายเป็นกระแสในหมู่ประชาชนบนดาวนี้ เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ และก็มีแนวโน้มว่าจะเกี่ยวข้องกับสะพานสาโดยตรง เมื่อสิ้นประโยคนั้นอากาศรอบตัวเหมือนเย็นลงในพริบตานนทรีและจำปีตาโตขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินชื่อสะพานสาแต่กาสลองขมวดคิ้วขึ้นมาจากการค้นหาความทรงจำร่างเดิมสะพานสาคือสภาที่ควบคุมทุกอย่างที่ปรุงรสออกมาเค็มมีอายุร้อยกว่าปีซึ่งรสเค็มเป็นสิ่งที่ทุกคนบนดาวนี้ต้องทานกันทำให้สะพานสามีอำนาจเป็นอย่างมากใกล้เทียบเคียงกับตระกูลอรุณการที่ปกครองเมืองอรุณานครมาหลายร้อยปี กาสลองเงียบไปครู่หนึ่งใบหน้านิ่งสงบแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความคิดตรึกตรองบางอย่างเธอหลับตาลงเล็กน้อยก่อนจะลืมตาขึ้นอีกครั้งพร้อมเสียงพูดที่เปี่ยมด้วยสติ หมายความว่าสะพานสากลัวว่ารสหวานอาจจะเข้ามาแทนที่รสเค็มซึ่งเป็นรสชาติหลักของโลกนี้ใช่ไหมคะ อินทุออนพยักหน้าช้าๆใช่และอย่าลืมว่าตอนนี้รสชาติในโลกนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของอาหารเท่านั้นแต่มันหมายถึงอำนาจในมือพวกเขาด้วย นั่นสินะกาสลองพึมพำ แล้วเราจะทำยังไงดีคะจำปีถามเสียงแผ่วเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต นนทรีเม้มปากแน่นหรือว่าเราต้องหยุดขายขนม ไม่กาสลองตอบทันทีน้ำเสียงหนักแน่นจนทำให้ทั้งสองคนชะงัก เราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ควรต้องถอยเพียงเพราะมีคนไม่อยากให้เราก้าวไปข้างหน้า อินทุออนยิ้มบางๆอย่างพอใจเมื่อได้ยินถ้อยคำมั่นใจของกาสลองที่เองก็เห็นด้วยและที่สำคัญท่านราชพฤกษ์เองก็ไม่นิ่งเฉยเขารู้เรื่องข่าวลือแล้วและกำลังหาทางช่วยพวกเธอทั้งสามอยู่ งั้นเราจะไม่ถอยค่ะเธอกล่าวชัดถ้อยชัดคำดวงตาเปล่งประกายมั่นใจ เราจะไม่แค่ไลฟ์สดขายขนมอีกต่อไปเราจะเปิดเผยทุกกระบวนการให้เห็นกันไปเลยตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำตั้งแต่เก็บดอกอัญชันจนถึงหยอดแป้งในกระทะหลุม ไลฟ์สดเปิดเผยหมดจำปีถามเสียงแผ่วด้วยความไม่มั่นใจพี่ปีจะให้ทุกคนเห็นหมดเลยเหรอคะ ใช่จะเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมากาสลองพยักหน้าตอบน้องสาวเท่าที่เธอจำได้บนดาวดวงนี้กฎหมายลิขสิทธิ์ค่อนข้างรุนแรงนั้นก็คือการที่เธอไปจดทะเบียนสูตรขนมครกไว้ต่อมาเปิดเผยสูตรขนมครกทั้งหมดถึงจะมีคนอยากทำตามแล้วนำเอาไปขายนั้นไม่สามารถทำได้ยกเว้นแต่ได้รับอนุญาต ถ้างั้นเราไปทำเรื่องจดทะเบียนสูตรขนมครกและขนมตาลที่กรมอาหารและยากันก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนนทรีบอกพี่สาว อินทุอารมยิ้มที่เห็นสามพี่น้องสามัคคีกันมาก แต่ก็ไม่ลืมเตือนว่าควรจะไปขอจดทะเบียนที่กรมอาหารและยาทั้งสองเมืองเพื่อความแน่นอนว่าสูตรนี้เป็นของสามพี่น้องโดยแท้จริง ตัดมาที่เมืองอรุณานครคฤหาสน์ตระกูลอรุณการในห้องทำงานราชพฤกษ์กำลังเลื่อนจออ่านข้อความในแอปเมเปิลด้วยตนเองหลังจากที่ก่อนหน้านี้หนึ่งในผู้ช่วยของเขาที่มาทำหน้าที่แทนเรนที่ไปทำธุระบางอย่างแทนเขาอยู่แจ้งเรื่องข่าวลือขนมของสามพี่น้อง แววตาของชายหนุ่มกลับนิ่งขรึมและเต็มไปด้วยความคิดเขานั่งหลังตรงมือยาวค่อยๆเลื่อนหน้าจอแอปเมเปิลไปทีละบรรทัดอย่างไม่รีบร้อน ข้อความเท็จข่าวลือบิดเบือนและภาพโรงงานที่ถูกแนบไว้ซ้ำๆกำลังแพร่กระจายเหมือนไฟลามป่า คนหวังดีที่จริงใจ รู้แต่ไม่พูด สายสืบซอยห้า ชื่อบัญชีใหม่ทั้งนั้นเขาพึมพำเบาๆพร้อมกดเช็ควันสร้างบัญชีและจำนวนผู้ติดตามใช้วิธีเดิมไม่เปลี่ยนเลย ก่อนที่เขาจะเรียกผู้ช่วยให้เข้ามาหา สั่งการลงไปให้กองทัพคีย์บอร์ดของเราโหมไฟครั้งนี้ให้แรงขึ้นไปอีกราชพฤกษ์พูดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดหนักแน่น ผู้ช่วยได้แต่มองหน้าเจ้านายหนุ่มด้วยความงุนงงเหมือนจะช่วยสามพี่น้องแต่ทำไมกลับบอกให้โหมกระหน่ำข่าวนี้และจนอดสงสัยไม่ได้เลยถามขึ้นมา ทำไมล่ะครับท่านเราน่าจะต้องช่วยสามพี่น้องสิครับ ราชพฤกษ์ยิ้มเย็นก่อนจะตอบออกไปว่า ไม่เป็นไรยิ่งโหมเท่าไหร่ยิ่งดีเมื่อความจริงปรากฏสามพี่น้องจะขายขนมดีจนแทบขายไม่ทันเลยล่ะและอีกอย่างบางครั้งก็อยากให้อีกฝ่ายตายใจนึกว่าตัวเองทำสำเร็จแล้วค่อยตลบหลังก็ไม่สาย ผู้ช่วยของราชพฤกษ์เมื่อได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้าอย่างเข้าใจแม้จะรู้ดีว่าเจ้านายของเขามักไม่เผยแผนทั้งหมดให้ใครฟังแต่ทุกครั้งที่ราชพฤกษ์กล่าวอะไรด้วยน้ำเสียงราบเรียบแฝงรอยยิ้มเย็นเยือกแบบนี้ก็หมายความว่าเขาได้วางหมากไว้ครบกระดานแล้ว รับทราบครับผมจะสั่งทีมคีย์บอร์ดให้ปั่นโพสต์ทันทีผู้ช่วยโค้งศีรษะก่อนจะเดินออกไปจัดการคำสั่ง ราชพฤกษ์พิงพนักเก้าอี้หนังเสียงดนตรีเบาๆคลออยู่ในห้องสะท้อนบรรยากาศอันแสนสงบแต่กับข่าวลือในแอปเมเปิลที่กำลังเดือดขึ้นทุกวินาที เขายกแก้วเบียร์ขึ้นมาจิบแผ่วเบาดวงตาคมหรี่ลงเล็กน้อยขณะพึมพำในลำคอ รสหวานอาจจะไม่ใช่แค่อยู่ในขนมต่อไปก็ได้ มือเรียวยาวของเขาเอื้อมไปกดหน้าจอใสเปิดภาพไลฟ์ล่าสุดของช่องสามพี่น้องสตอรี่เป็นคลิปย้อนหลังขณะที่กาสลองยืนยิ้มอายเมื่อเจอคำถามแฟนคลับเรื่องความรัก ภาพนั้นทำให้ราชพฤกษ์ยิ้มขึ้นอีกนิดในดวงตาก่อนที่จะมีสัญญาณบางอย่างดังขึ้นมา